หลังจากที่ Intel ออก ซี พี ยู Core i ใน Generation ที่ สิบสอง มา หลายๆคนก็มีคำถามว่า P-Core และ E-Core ใน ซี พี ยู Generation นี้ทำงานอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรใช้งานได้จริงไหม วันนี้ผมจะมาอธิบายและทดสอบให้ดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ และแน่นอนครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Intel อย่างแรกมาดูกันว่า P-Core และ E-Core คืออะไร P-Core หรือย่อมาจาก Performance Core นะ Performance แปลว่าประสิทธิภาพก็คือ Core ที่เน้นประสิทธิภาพนั่นเอง เพราะว่าเจ้าตัว P-Core เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่า Core ที่อยู่ใน Intel Gen สิบเอ็ด ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาก็เก่งงานทางด้าน Single Thread ด้วยนะครับ เรียกได้ว่า core เดียวแรงๆ ก็ไปอยู่กับ P-Core กันเลยนะครับ ต่อมาที่ E-Core กันบ้างนะครับ E-Core หรือย่อมาจาก Efficient Core นะครับ แปลว่า core ที่เน้นประหยัดพลังงานนะครับทำงานทั่วไปเบาๆอะไรแบบนี้ และเขาก็เก่งทางด้าน Multi Thread ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอยู่กันเป็นฝูงอยู่กันเป็นหมู่คณะอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้ครับ ถ้าบอกว่า ซี พี ยู หนึ่งตัวของเรามี core ถึง สอง ชนิดด้วยกัน เราจะใช้งานมันอย่างไรให้ได้เต็มประสิทธิภาพถูกไหมครับ เราต้องปรับเราต้องทำอะไรไหมคำตอบคือ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ Intel เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Thread Director ครับ เจ้าเทคโนโลยีตัวนี้มันถูกฝังอยู่ใน ซี พี ยู นะครับ เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ซี พี ยู เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วมันก็จะคิดว่างานที่เราทำเนี่ย โปรแกรมที่เราเปิดเนี่ย มันควรไปอยู่กับ core ไหน ควรให้ core ไหนประมวลผล แล้วมันก็จัดการของมันเองทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปปรับ ไม่ต้องไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันคิดได้เอง และก็เจ้าตัว Thread Director ตัวนี้นะครับ แนะนำให้ใช้งานกับ Windows สิบเอ็ด ด้วยนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ Microsoft ออก Windows สิบเอ็ด มาเนี่ย ก็เพื่อเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ เราได้รู้เทคโนโลยี P-Core E-Core Thread Director ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหม มันเกิดประสิทธิภาพอะไรยังไงบ้าง ทาง Intel ส่งโน้ตบุ๊กมาให้ผมหนึ่งตัวครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ Raider จี อี เจ็ดหก เรียกได้ว่าสเปคของเขาสุดมากนะครับ ก็คือ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เค การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วถามว่าผมจะทดสอบอย่างไร P-Core E-Core นะครับ โดยปกติแล้ว Intel เขาเน้นงานว่าทำงานได้หลายๆอย่างนะครับ โอเคครับ งานที่หลายๆคนทำในยุคนี้ก็คือการสตรีมมิ่งและการเล่นเกมครับ ดังนั้นผมก็เอาสองงานนี้มารวมกันก็คือเล่นเกมไปด้วย สตรีมไปด้วย ดูซิว่าประสิทธิภาพจะลดลงไหมเมื่อเทียบกับการเล่นเกมอย่างเดียว แต่ทีนี้เราไม่ได้จบแค่ว่าเล่นเกมสตรีมพร้อมกันใช้การ์ดจออะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมจะใช้ ซี พี ยู ในการ encode stream ออกไปด้วยครับ หมายความว่าปกติเราจะใช้ Quick Sync เราจะใช้การ์ดจอนู่นการ์ดจอนี่ในการ encode แต่รอบนี้ไม่ครับ ผมใช้ เอ็กซ์ สองหกสี่ ใน โอ บี เอส นะตั้ง preset faster bitrate หนึ่ง หนึ่ง สอง สิบสอง เมกะบิตต่อวินาที ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ก็ preset ประมาณนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะต่างกันแค่ไหนนะ เริ่มที่เกมแรกกันก่อนเลยเกมเก่านะครับ จี ที เอ ห้า นะฮะ ถ้าเล่นเกมอย่างเดียว frame rate จะอยู่ที่ ห้าสิบหก เฟรม แต่ถ้าเกิดบอกว่าเล่นเกมไปด้วย สตรีมโดยใช้ ซี พี ยู ไปด้วย frame rate จะอยู่ที่ ห้าสิบสาม เฟรมครับ หมายความว่าหายไปแค่ สาม เฟรมเท่านั้นนะครับ หรือคิดเป็น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดูเดือดแล้วนะครับ เกมแรกต่อมาใหม่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เป็นเกม Rise of the Tomb Raider นะครับ เล่นเกมอย่างเดียว frame rate อยู่ที่ แปดสิบสี่ ถ้าเล่นเกมไปด้วย สตรีมไปด้วย frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง คิดออกมาหายไป สิบสอง เฟรม หรือคิดเป็น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เรียกได้ว่า drop ลงไปนิดนึง แต่ไม่ได้ drop ลงไปจนน่าเกลียดนะครับ ยังเรียกได้ว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ ต่อมาครับ เกมสุดท้ายเรียกได้ว่าใหม่เพิ่งออกมาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือ Forza Horizon ห้า นะครับ เป็นเกมแข่งรถนั่นเอง เล่นเกมอย่างเดียว frame rate อยู่ที่ ห้าสิบสาม เฟรมครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเกมพร้อมกับสตรีมไปด้วยนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เฟรมครับ หมายความว่าหายไปแค่ หก เฟรมเท่านั้นนะครับ ก็คือคิดเป็น สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่ดูมาทั้งหมดจะเห็นว่า frame rate มันหลัก สิบ ทั้งนั้นเลยนะ อาจจะถามว่า เอ้าทำไมการ์ดจอพี่ตั้ง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ซี พี ยู ก็ ไอ เก้า ทำไม frame rate ได้แค่นี้ เพราะว่าโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ จี อี เจ็ดเก้า ที่ผมได้มาเนี่ย มันเป็นจอ โฟร์ เค ยู เอช ดี ครับ ดังนั้นเกมทุกเกมที่ผมทดสอบ ผมทดสอบที่ความละเอียด โฟร์ เค ยู เอช ดี ครับ frame rate มันเลยได้น้อยนิดนึงครับ แล้ว option การตั้งค่าแทบทุกอย่างในเกมผมก็ปรับสุดให้หมดเลยนะฮะ อ่า frame rate ที่ได้เลยน้อยนิดนึง อันนี้มาบอกไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ทั้ง สาม เกมนะครับจะเห็นว่าหายไปไม่กี่เฟรมนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นงานที่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เมื่อก่อนคนจะกลัวมากว่าแบบเล่นเกมไปเนี่ย แล้วสตรีมคือ frame rate จะหายแบบ สิบยี่สิบ เฟรมอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าทำได้ดีขึ้นสมกับที่เขาโฆษณาไว้นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดบอกว่าคุณไปสตรีมโดยใช้การ์ดจอหรือใช้เทคโนโลยีอื่นๆช่วยเนี่ย ก็อาจจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป แล้วก็ย้ำกันอีกทีว่าคลิปนี้สนับสนุนโดย Intel นะครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ เจออะไรยังไงวิดีโอตรงนี้กดไปดูต่อได้นะครับ แล้วก็ลิงก์ทั้งหลายในคำอธิบายวิดีโอนะครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้เดือดมากนะใช้ไมค์แบบนี้ ไปแล้ว